เอาละครับสวัสดีครับ กายามมื้อเช้าครับวันจันทร์ครับมื้อนี้ ศึกพลังใหม่นะครับศึกพลังใหม่ครับวันจันทร์ที่9เดือนมีนาคมครับปี2563ครับที่เวทีมวยราชดำเนินคู่เอกวันนี้เป็นพุกน้อยมวยเด็ด789ครับเจอกับสุรชัยสอสมหมาย ที่เห็นตรงหน้าเรานี่ก็สุรชัยนะครับ เข้ามาแล้วก็ขอคนละ1แชร์นะครับ1แชร์1ไลค์นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากขอสัก500ไลค์แล้วกันครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับฝากกดให้ด้วยครับ
เกินหลายบ่ครับ
เดี๋ยวลองเปลี่ยนชุดกันครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณทศกรครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับ เป็นไงครับไอ้เกินเท่าไรครับ จุด8เนาะนี่ครับเดี๋ยวก็ไปวิ่งแล้วครับเกินจุด8นะครับ อันนี้ครับเป็นไงครับนี่ ลองสั่งเป็นไงครับเกินเท่าไร
ก็เกินอยู่ ปอนด์หนึ่ง
เกินปอนด์หนึ่งเนาะก็บ่หลายปานใดก็ได้ออกกำลังกายเนาะ <laughs> นี่ครับ
ไม่เกี่ยวกับเคยมา
<laughs> อาสโนว่าเลือดเย็นนะครับบอกว่าเจริญพรเมื่อวานนะครับก็น่าจะเจริญพรแล้วครับมวยช่อง7เมื่อวาน
มา914วันนี้แต่ไอ้นั่น
สวัสดีพี่ประจักษ์ครับ สวัสดีคุณ อัมพรนะครับคุณอัมพร นี่ซกผู้ใดนะครับ ผู้สองครับผู้ใดครับ
วันตะวัน
พรตะวันเนาะ104 ปอนด์เป็นไงเกินเท่าไหร่
ปอนด์
ปอนด์เดียวไปร่างกายครับ นี่ก็ ยอดขุนศึกครับยอดขุนศึกทีเด็ด99ครับแหม ถ้าเพื่อนๆคุ้นๆสวัสดีครับพี่ไอดิน ถ้าคุ้นๆหน้าตาคนนวดน้ำมันนี่ก็เขาชกออกทีวีมาแล้วนะคนนี้ไอ้เหี้ยแซวเล่นแซวเล่น ออกหนึ่งยก หนึ่งยกท้วน ได้ดูว่าหรือไปเวทีวันนั้น นี่ออกหนึ่งยกท้วนเลยนะ ช่องไหนอะช่อง8ใช่ไหม เออ หูว่าจะของออกสถานหูยนต์บ่มันนั้น
ตาลายเหรอ
รู้ใช่ปะ รู้ใช่ปะว่าออกทีวี นี้นะออกยกเดียวถ้าออกหลายยกนี่ต่อยไม่ออกเลยนะ วันนั้นก็เกม ดูราคาไม่มีละ แต่ว่าก็ชกกันสนุกอยู่เมื่อวานวันนั้น
ซ้อมตอนหนึ่งเสียง
ใช่ไหม เออ ต่อยกันนักมวยญี่ปุ่นไอ้นั่นมันซ้อม PK นั่นมันซ้อมมานานแล้ว เห็นมันจะเป็นปีแล้วอ่ะมันซ้อมอ่ะ
ตีหน้าขาเตือนทุก
มันยังแทงสู้เราไม่ได้ใช่ไหมลูกปั้มมันยังสู้เราไม่ได้หรือยังไง วันนั้น
ผมตีหน้าขากรรมการเตือนทุกยก
ไอ้นี่มันมวยจุกจิกนี่หว่า นี่ไม่น่าต่อยด้วยแล้ว สวัสดีครับ นี่ครับขุนบนนะครับจากทีเด็ด99ส่งเข้าประกวด2คนครับ3ใช่ไหมครับคนไหนครับ
สามคนนะครับ
มีคนไหนบ้าง ทีเด็ด
ไอ้ ในยิมคนไหนครับนี่เนี่ยก็คุณศึก ยอดอะไร ยอดขุนพล
ครับผมมีมา3คนนะครับอีกคนหนึ่งก็เป็นยอดขุนพลสิทธิ์ครูเยี่ยมนะครับ ก็ซ้อมที่ทีเด็ด99เหมือนกัน ตอนนี้ที่เห็นอยู่ก็มี2คนครับ มีใครตามมวยค่ายนี้อยู่หรือเปล่านะครับมีใครตามมวยเฮียตีอยู่หรือเปล่า ดูกันตรงนี้นะครับ2คนนี้เนื้อตัว นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ ทีเด็ด99ครับ มียอดขุนพลนะครับ1ละแล้วก็ยอดขุนศึกนะครับแล้วก็มีวุฒิเดช นี่ก็ ยอดขุนศึกนะครับคนนี้ ส่วนคนนี้ก็ วุฒิเดชครับ ลดคนละเท่าไหร่ ลดเท่าไหร่
ปอนจุดแปด
ลดจุดแปด
ปอนจุดแปด
ปอนด์จุดแปดอ๋อ2 ปอนด์ประมาณนั้นไม่เกิน วุฒิเดชลดเท่าไหร่ ปอนด์หนึ่งโอเค นะครับนี่คือ2ขุนพลจากทีเด็ด99นะครับและที่เหลือด้านในนี่น่าจะเข้าไปกันแล้วนี่ก็รอดูเดี๋ยวรอออกมา นี่ครับตอนนี้ข้างในก็ไม่เหลือใครแล้วครับ อันนี้คนหนึ่งลด 1.8 อีกคนหนึ่งลด1ปอนด์นะครับ น่าจะเป็นทาง วันชนะหรือเปล่าครับ
เกินอยู่
ไม่ครับไม่ได้มาแทนนะครับไม่ได้มาแทน วันชนะขึ้นชั่งครั้งแรกเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ ลดเท่าไหร่ โอ้ยแป๊บเดียว ก็ ลองไปออกกำลังกายเลยครับอะไรอย่างนี้ คู่ที่1นะครับวันนี้คู่เปิดหัวเลย วิษณุพรยุ้ยการช่างเจอกับวันชนะช.5 พยัคฆ์ครับ วิษณุพรเนี่ยต่อน้ำหนักให้2ปอนด์นะครับ นี่ครับมีพี่ไอดินนะครับปักหมุดมามีบอกว่ามีฟุกน้อยมียอดขุนศึกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่านี่เชานี่คือกดไลค์นะครับมาแล้ว คู่6นะครับนี่เชาปอโสพล นะครับพี่ไอดินกดไลค์มาให้ คุณอุ้ยนะครับคุณวรวิทย์นะครับบอกว่าสุรชัยมาแทนหรือเปล่าไม่นะครับสุรชัยนี่คือมวยในรายการเลยนะครับ คุณพม่าง่อนนะครับพม่าง่อนโครงสร้างดี นะครับขอทีเด็ด1ตัวนะครับใครมีทีเด็ดหรือเปล่าครับพิมพ์มาให้ คุณพม่าง่อนหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูคู่เอก
ไม่มา เดี๋ยวนี้ไอ้นี่เก็บตัว เก็บตัวยามเช้ามาตอนเย็น
อ๋อ นี่เดี๋ยวไปวิ่งลดน้ำหนักแล้วนะครับ
อ๋อนี่จากหาคุณใช่ ตั้งใจขาเปลี่ยนไม่ได้
ตัวเรา เจ้าเนี่ย
กิน
ใส่ถูกใจเราเนาะ
กินเลยกินเลย
ใส่เลยถูกใจอยู่นะใส่ตัว บอกอันกินมายัง ยามรถ เจอผม
เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ครับฝากแชร์ให้ด้วยครับ เพื่อนๆนะครับฝากแชร์ให้หน่อยครับศึกวันนี้
นางกัน อยู่ฝั่งนั้นเอ็มเรา ถึงพอมันใช้มัน มันหลักหนีเลย ไปผู้เปลี่ยน คุณมีข้าววน ตัวมึง เร็วจะไม่เจ็บ เร็ว ไปเขาเลย
ทวนคู่มวยกันอีกสักนิดนะครับทวนคู่มวยให้นะครับ วันนี้นะครับศึกพลังใหม่นะครับ คู่ที่1เป็นวิษณุพรครับวิษณุพรยุ้ยการช่างเจอกับวันชนะช.5 พยัคฆ์นะครับ คู่2ก็เพชรเข้มมวยไทยครับเจอกับพรตะวันสภูมิพัฒน์ครับ นี่ก็สุรชัยครับ วันนี้เหมือนมา บู๊นะครับบู๊คนเดียวเลย เดี๋ยวไปตามดูครับ แล้วก็คู่ที่3ครับคัมภีร์เทวดานะครับเจอกับเพชรแท้ วุฒิเดชเจอแสนครับยอดขุนศึกเจอวัชรพลนิเชาเจอหนุ่มตรังน้อยนะครับฟุกน้อยเจอสุรชัยนะครับนี่คือคู่มวยหลักๆนะครับ นี่นิเชาครับ นิเชาวิไอดินมาแล้ว นิเชานะครับผ่านแล้วนะครับ
มาแล้วมาแล้วมวย
นี่นิเชาครับนิเชาปอโสพลครับ รอดูยืนคู่กันด้วยนะครับ สำหรับข้างหลังเราด้วยก็
ชอบแบบนี้ตังเราแบบนี้
ดูรองคู่เอกครับยืนเทียบกันหน่อย
ข้างกายพี่นะ ใกล้ๆบิดเอวก็หากันเลยบิดเอวหากันเลยโอเคครับ
นี่ครับ
หนึ่งสอง โอเคขอบคุณมากครับน้องชาย
แชะนะครับ
ขอบคุณครับ
เว้ยชิวๆเลยไอ้วันนี้ผู้เดียวเลย ก็ วันนี้ก็มาสบายๆครับมาถึงปุ๊บ พี่แกก็เปลี่ยนชุดครับ แล้วก็ไปวิ่งวิ่งมาปุ๊บพี่แกก็มาชั่งเสร็จตอนนี้ผ่านแล้วนะครับก็มาคนเดียวนะครับ ทีมงานน่าจะตามมาอยู่นะครับ ไอ้พักอยู่ไก่ป่ะครับ พักอยู่ไก่ป่ะ
ไกลอยู่ครับ ต้องนั่งรถไปพักอยู่บ้าน
อ๋อ
เสีย
อ๋อ เรียบร้อยแล้วไปข้างนอกกันเนาะครับผม ของแท้
คือไปถามนี่ครับ
ลุมพินีจริงๆก็ไม่อยู่แต่เขาไม่ให้คนเข้าดู เขาถ่ายทอดอย่างเดียว
คู่เอกนะครับคู่เอกวันนี้เป็นฟลุกน้อยมวยเด็ด789ครับเจอกับสุรชัยสสมหมายครับ สุรชัยผ่านแล้วกลับบ้านแล้วนะครับ
ตามวัน
ตามวันใช่ใช่ตาม
เข้า
เข้ามาเยอะ
อำเภอ
อืม
คือประมาณ50 คนมันยังไม่
ไม่ได้ชก
มันยังไม่มาแต่เกาหลีกัน ไปประมาณ50คนในขั้นต่ำ
ต้องระวังมาแล้วมันต้องพยายามอย่ากระจายไป ต้องพยายามอยู่ในพื้นที่
ครับแต่ว่ารู้แล้วว่าคนนึงน่ะเป็นอยู่จีน
อ๋อเหรอ
ผู้หญิงเรียนในหมอแต่นี่อยู่นู่นแหละครับ
ไปเป็น อยู่ที่นู่น ไม่ได้กลับมา
ไม่ได้กลับมา
อืม
แต่ว่ารู้แล้วว่าเป็นคนหนึ่งแล้ว
อืม
คนอำเภอห้วยแถลง
อืม
แต่ว่าพวกที่ไปนอนประมาณ50 คน
เหรอ ผ่านเร็วนี้ผ่านคู่เอกก็ผ่านหมดละ คู่เอกคู่รอง
เปิดรอหน้าตาช่างนะครับเหมือนเมื่อกี้เตรียมตัวจะมาชั่งแล้ว สุรชัยผ่านแล้วครับสุรชัยช่างผ่านแล้ว คู่ที่4ครับแสนศรีสุริยันโยธินครับชั่งได้ 110.4 ครับลดอีก 0.4 นี่ครับ แสนศรีสุริยันโยธินครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศ นี่ครับ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับ เนื้อตัวนักมวยนะครับก็พาเดินพาดูให้เห็นกัน นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีสมบูรณ์การช่างนะครับสวัสดีครับ นี่ครับได้เห็นเนื้อเห็นตัวกัน
เอาได้
นี่ก็น่าจะผ่านแล้วนะครับเนี่ย ไฟล่าสุดเป็นไงครับ
แพ้มาอะไรเงิน
ออกแล้วอะไรเงินมา ก็ สวัสดีครับคุณป้อมครับ นี่ก็ลดอีกจุด4นี่ครับ มวยเด็กๆเล็กๆตัวนี้ก็ผ่านแล้วนะครับ เอาไป
นี่เช้า
กลับแล้ว
ฮะ
กลับแล้ว
ฮะ
กลับแล้ว
เอากลับแล้ว
นี่เจ้ามันผ่าน
ผ่านแล้วกลับแล้วเลย
ผ่านแล้วทั้งสองคนกลับแล้ว
กินข้าวหรือเปล่า
กลับแล้วกลับแล้วผมเดินตามไปข้างนอกเมื่อกี้ ครับ
มาเดี๋ยวกันไว้
หนุ่มตรังน้อยสิงห์ป้อมปราบนะครับ
คนตังไว้
ก็ท่านเพื่อนเห็นเมื่อกี้เดินไปด้วยกันก็ไปกับนิเชานะครับนิเชาตัดกางเกงเสร็จปุ๊บเห็นพี่เลี้ยงถามอยู่นะครับไม่สัมภาษณ์หรอพี่เลี้ยงถามนะครับ ไม่สัมภาษณ์หรอนะครับพี่เลี้ยงถามนิเชาบอกว่าเดี๋ยวกลับไปพักผ่อนนิเชาบอกงี้ <laughs> ก็จริงๆแล้วสัมภาษณ์หรือไม่สัมภาษณ์ก็ไม่ได้มีอะไรครับแล้วแต่ตัวนักมวยนะครับว่าจะสะดวกให้สัมภาษณ์หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่สะดวกก็ไม่จำเป็นครับแต่ว่าถ้าเป็นมวยที่มีถ่ายทอดสดหรือว่ามวยที่มีการเซ็นสัญญาไว้ว่าต้องสัมภาษณ์นะครับอันนี้ก็จำเป็นนะครับเพราะว่าอยู่ในเงื่อนไขของการชกด้วย
คู่ที่เท่าไหร่คู่หก
รองคู่เอกครับ
5 4 3 2ครับ
อ่ะมาถึงคู่ที่หกครับ รองคู่เอกวันนี้ครับศึกพลังใหม่ หนุ่มตรังน้อยสิงห์ป้อมปราบนะสวัสดีครับ เอาละครับแนะนำตัวทางบ้านนิดนึงครับ
มันมีรังน้อยถึงป้อมปราบ
วันนี้เจอนิชาวปอสพลนะ
ครับ
พิกัดเท่าไหร่ครับ
116
116เกินเท่าไหร่เมื่อเช้า
มาเกินจุดสี่
เกินจุดสี่กี่ครั้งผ่านฮะ
ครั้งเดียว
<laughs> ครั้งเดียวผ่านเลยนะครับส่วนคู่ชกนิเชาเนี่ยช่างเสร็จปุ๊บกลับเลยนะ
ครับ
คู่ชกเรามาขาดจุดหนึ่ง
ครับ
การเตรียมตัวฟิตซ้อมเป็นไงบ้างครับ
ก็ประมาณ3 อาทิตย์
3 อาทิตย์เต็มที่เลยนะ
ครับ
ซ้อมที่ไหนครับ
สิงห์ป้อมปราบ
สิงห์ป้อมปราบย่านไหนแถวไหน
อยู่นวลจันทร์ครับ
อ๋ออยู่นวลจันทร์ครับไม่ไกลไม่ไกลเนาะ
ครับ
คุณซ้อมคุณปั้มเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็มีดาวนภามีวิษณุพรรักสมัย
อืม มีเยอะมีเยอะ
ครับตัวใหญ่ๆครับ
ตัวใหญ่เนาะ ครับไปปล่อยเท่าไหร่น้ำหนัก
57ได้
57นะพอๆกันน่ะ
ครับ
นี่เขาก็ประมาณ58
ครับ
ไฟล่าสุดเป็นไงบ้างสมตังน้อย
ก็ชอบมาแรงเงิน
คู่ปรับเก่าด้วยเป็นไงบ้าง
ครับ
แพ้ชนะกันมาใช่ไหม
ก็ ครับแพ้กระดูกเขา
รอบแรกเราชนะ
ครับชนะน็อก
รอบสองโอ้ชนะนอก
ครับ
รอบสองอ่ะ
แพ้คะแนนที่
อ๋อที่ราชดำเนินครับวันนั้นเราก็เห็นอยู่
ครับ
นะไปแพ้ยังไงวันนั้น
ก็ แพ้กระดูกเขาความสดแพ้ความสดเขาครับผม
<laughs> เหรอคาใจไหมไฟสามน่าจะมีไหม
<laughs> ก็เดี๋ยวต้องดูครับ
ต้องดูก่อนเนาะพิกัดเท่าไหร่พิกัดเท่าไหร่
ใช่ พิกัดครั้งที่แล้ว
ครั้งล่าสุดเลย
113
ร้อยเท่าไหร่นะ
3ครับครั้งที่แล้ว
อ้าวครั้งที่แล้ว113 เที่ยวนี้ 116 116นี่เป็นไงบ้างเป็นน้ำหนักที่เรา
ครับ ครับผม ก็
ชกตลอดไหมไง่
เพิ งมาต่อยครั้งแรก
ครั้งแรกเลยเหรอ
ครับ
เรา ขึ้นมาอีก3 ปอนด์
ขึ้นเวทมา
ปกติแล้วเนี่ย113ใช่ไหม 112ได้ไหม
ครับ ไม่ได้
ไม่ได้ปกติ113
ครับ
14
ครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับ
เอาล่ะครับนิเชานี่เป็นยังไงน่ากลัวตรงไหน
ก็ ศอกครับศอก
ศอกมีศอกนะ
ครับมีศอก
เรามีอะไรไปชนะเขา
แล้วก็มีแข้งซ้ายแล้วก็มีจับตีเข่าครับ
โอ้โหเอาละครับมีหลายขนาดเลยครับทั้งแข้งซ้าย ทั้งเข่านะ อยู่ที่เราหมดเลยเนาะ
ครับ
แต่เขามีศอกน่ากลัว
ครับผม
เอาละครับหนุ่มตังน้อยวันนี้มาไหมเนี่ย
วันนี้ก็
ไม่แน่เนาะ
เต็มที่
เต็มที่นะ
ครับผม
ก่อนชกอาชีพเท่าไหร่
ยังไม่ทราบเลย
แต่ว่ามีอยู่แล้วนะฮะตัวนี้นู่นฮะลงมาจากเชียงใหม่เลยเอ้า
ครับ
ฝากพี่น้องชาวจังหวัดตรังหน่อยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
21ครับ
21จังหวัดตรังนะ
ครับ
ค่าตัวเท่าไหร่แล้ว
3-4 หมื่นนะ
โอ้โหเอาละครับ 3-4 หมื่นแล้ว
ครับ
อ่ะบอกพี่น้องชาวจังหวัดตรังหน่อยวันนี้เราจะได้เชานะ บอกให้เลยครับ
ครับวันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ ขอบคุณครับ
เอาละครับผม
หนุ่มตรังน้อยครับ
หนุ่มตังน้อยครับหนุ่มตังน้อยสิงห์ป้อมปราบครับ วันนี้เป็นที่แน่นอน
2 ปอนด์ครับ
ลด2 ปอนด์ใช่ไหมครับใครครับเนี่ยชุบคู่ไหน
คู่เอกครับคู่เจ็ด
อ๋อ นี่ไงผมเห็นอยู่ในกระดานแล้วเมื่อกี้นะครับ ฟุกน้อยมวยเด็ด789นะครับ คุณจอมโจร นะครับถามว่าใครนะครับตอนนี้ก็นี่แหละครับเป็นทางฟุกน้อยครับฟุกน้อยมวยเด็ด789นะครับ โอ้โห เนี่ย สูงยาวมาเลยนะครับตัวนี้ น่าจะเป็นทาง วัชรพลว่ะฮะวัชรพลว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่คัมภีร์เทวดา
คัมภีร์เทวดา
นี่วัชรพล
เนี่ย
คุณไปเลยจ่อเลยให้ไว
วัชรพล นะครับ วัชรพลสิงห์มาวินครับ ได้ครับนี่ครับเดี๋ยวผมพาไปสรุปกระดานหน้ากระดานกันนะครับ
ป้อมน้อย ชื่ออะไร นักมวยชื่ออะไร ฮะเอาเร็วๆรออยู่ไปจำได้ว่าตำรวจนักมวย หายไปบอกเขาไปยังไง วัชรพล
แท้ไหมสิ แท้ป่ะ
เอามึง
เดี๋ยวดูวัชรพลครับวัชรพลสิงห์มาวินครับ ขึ้นชั่งแล้ววันนี้ 105.4 ครับลด 0.4 ครับวันนี้พิกัดชกคือ 105 นี่ครับนี่ก็ตารางการชกวันนี้ครับ วิษณุพรยุ้ยการช่างครับเจอกับวันชนะช.5 พยัคฆ์นะครับ เพชรเข้มมวยไทยเจอกับพรตะวันสภูมิพัฒน์ครับคัมภีร์เทวดานะครับคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลเจอกับเพชรแท้ปอเต็งทรัพย์ เพชรแท้เมื่อกี้ เพชรแท้เมื่อกี้เนี่ยผม เห็นบอกว่าสมุดนักมวยหายนะครับ แล้วก็คู่ 4 วุฒิเดชทีเด็ด99เจอกับแสนศรีสุริยันโยธิน ยอดขุนศึกทีเด็ด99เจอกับวัชรพลสิงห์มาวินนิชาวปอโสพลเจอหนุ่มตรังน้อยสิงห์ป้อมปราบฟลุกน้อยครับลด2 ปอนด์วันนี้เจอกับสุรชัยสสมหมายนะครับ เพิงผกาบนะครับบูมเด็กเซียน ไม่ใช่นะครับ เป็นทางเพชรแมงป่องนะครับเจอกับสายฟ้าครับ แล้วก็ยอดขุนพลนะครับเจอเสมอสิงห์นะครับนี่คือทั้งหมดของรายการมวยวันนี้รายการศึกพลังใหม่ครับวันที่9 มีนา 2563 ครับโอเคครับแล้วพบกัน ตอนเย็นนะครับ